เออนู่นไง เฮ้ยน่าจะถึงอยู่แสงโอ้ยเหี้ยโดนเหรอวะ ไม่ถึงนะไกลจัด ต้องโดนสักทีเหรอวะไอ้สัตว์
ปลาจีนจีน โดนแล้วครับ เฮ้ยปลาจีน เอ้ย
ลองกล้องกันลองกล้องกัน อะไรอะ
ปลาจีน
จำมา
ดึงไม่เอาออกมาแล้วจะดึงมาไงวะเนี้ย
ฮะ
ดึงมาไงวะเนี้ย
ยกเลยยกเลย ยกเข้ามาเลย
อ่ะหลุดไปเลย <laughs> เร็วโห ไอ้เหี้ยหลุดอีก ดีได้
เฮ้ยโดน
เฮ้ย
อย่างแล้วลงมาหยิบ
เฮ้ย
หยิบเร็วไอ้เหี้ย จับหางนี่
นี่สัตว์หลายเรื่องนะตัวเนี้ย
เฮ้ยไปไหนตีน
จีน นุ่ยตวงเหลือตวง อยู่ฝั่งนู้นอะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังว่ายอยู่เลย
ไหน
ผ่านเลยไปจีน
แล้วมึงให้กูถ่ายตรงกลางเลยกูอยากถ่ายตัวปลาด้วย
เต็มหลังไม่มี
แถวตรงกลางเลยใช่ไหม
แม่งหายไปไหนไม่รู้
นี่ไม่เต็ม
นี่นะรออยู่นี่นะ
เนี่ยมีแอ่งนะ
เห็นว่าว่ายอยู่นะเห็นว่า
ไปในนู้นเลยมีหลายแอ่งเลย
ก่อนเดี๋ยวรอให้มัน เห็นชัดๆกัน ไม่น่าจะดูเขาว่ายดิ
เยี่ยชอบหลุดไปอีก
โดนดิ
แม่เอา
มาเอาเรื่องว่ะ
ปลาอะไร
จีนนี่ลูกย้อยอ่ะ
เฮ้ยร้อย
เฮ้ย
ปลาตัวน้อยเดียว ปลาอะไร
จีนทำนี่ก๊อฟทำ ว่าโดน เอ้ากูไม่โดน
ไปเดี๋ยวพันไป
ที่จัดไม่โดน
ลูกย้อย ย้อยข้ามฝั่งเลย เนี่ย โหทีหลายทีแล้วอาจจะโดน
มันโข
ลูกย้อย ลูกย้อยอย่างเดียวเลย
โดนไปสามลูกดอก
อืม
โอ้ให้ตายเลยครับ ปลาตัวเดียวยิงกัน3กระบอก
ทำให้เละ
บ้าไปแล้ว
ข้ามฝั่งเลย เนี่ย โหทีหลายทีแล้วอาจจะโดน
มันโข
ลูกย้อย
แก่งลูกย้อย
ลูกย้อยอย่างเดียวเลย
ตัวนี้โดนไปสามลูกดอกอ่ะ
เมฆมาได้เมฆ เมื่อกี้ตรงนี้ตัวเบลอเลย ที่ตัวใหญ่ไปไหนวะ
ได้เลย ได้เลย
<laughs>
สัตว์ไม่จะยิงเลย
นึ่งให้เมียกินหน่อย
ไหนรักเมียเหลือเกินนะไอสัตว์
รักเมีย
ใครชอบกินใครชอบ
เมีย
ไม่ใช่แม่เหรอ
เมียที่เพชรบุรีอ่ะ
เพชรบุรีเฮีย หาเรื่อง นี่วายส้มๆ
เฮ้ยเหี้ย
หลับตายิงก็ตาย อุ้ย
ปนินปนิน ย้อยอย่างเดียวเลย
คนถ่ายปะ
หายไว้ มีตัวใหญ่ไหม ตายเลยตายเลยอ่ะ ยิงตายเลยอ่ะ
ยิงกระโดดฉีกมา3-4 โลอ่ะ
เหรอ หาย มาเอ้ยติด จะหลุดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่นอ่ะ สีโคตรสวย
โอ้สัตว์ติดอีก
โดนแล้วครับ โดนแล้วบันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตาย นี่ครับ นี่ครับผลงาน ปลานิลครับ ฝากด้วยนะครับนี่ปลานิล ข้างทางนะครับที่สุพรรณวันนี้ สายสวยอยู่นะครับฝากไปด้วยครับ โดนแล้วครับโอ้โหไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดน ปลานิลครับ ปลานิลครับปลานิลครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับปลานิล นี่ครับ สวยๆนะครับ ปลานิลนะครับสวย ไงครับข้างทาง ไอ้อ้าว มาแล้วครับ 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 มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับปลานิลครับได้สวยนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยครับ ปลานิลข้างทางครับลูกดอกก็หมอกท่าไม้ครับนี่ผลงานมีดูนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆ มาแล้วครับนี่ ขึ้นต้นไม้ยิงครับเนี่ย สายสวยครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับข้างทางนี่ขึ้นต้นไม้ยิงเลย เดี๋ยวยิงอีกตัวให้ดู นะครับมีเปล่าเดี๋ยวค่อยดู ก็กลางหลังเลย รอลูกดอกออก โดนแล้ว โดนแล้วครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ ต้องเอานะครับ ต้องยิงนะครับ มาอีกตัวแล้ว นี่ครับไม้ตัวแล้วครับ ขึ้นต้นไม้ยิงครับวันนี้ ก็พอได้แล้วครับปลาล่อง ปลาจะล่องว่ายไปว่ายมาครับเราก็เฝ้าอยู่บนต้นไม้ พอเห็นว่ายมาเราก็ยิง ครับ ครับสองตัวครับนี่ ถ่ายก่อน ตัวที่สอง จาง เอา ขึ้นต้นไม้ครับตัวนี้ สถานการณ์เป็นไงแกง
เหลือตัวแค่เนี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ตัว เอาเตะ โอ้โห
โอ้โหกลางลำ
ไงอ่ะ
เหี้ยเหลือตัวแค่เนี้ย
ไม่โดน
โดนป่ะ
ไม่โดน
ไอ้แข็งดูแข็งต่อ
เหี้ยไม่โดน
ทำไงวะ
คิวยังก็แม่น
ไม่โดน
เหี้ยแม่นอย่างวะ
โดนแล้ว
แม่นบ้าอะไรแม่ง
วิ่งอ่ะ
ไอ้แข็งโดนแล้ว
โดนไม่ ยิงไม่ค่อยโดนไอ้เหี้ยตัวใหญ่งั้นอะ
นี่
มาเตรียม
ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็ก
ใหญ่
ร้อน
มาโยนมา
ครับเป็นไงครับไอ้แข็ง ผลงานแข็งนี่ตัวเล็กก็เอา
ตัว
ไอ้หี
แล้ว
ไอ้สัตว์ตัวเล็กไม่โดนตัวใหญ่ไม่โดน
ปลาช่อนเต็มถังเลยนะมึงไงสัตว์
เฮ้ยใส่ถังนี่
หมดผิดหมดบัตรหมดตู้ไอ้เหี้ย
หุย
ตอนแรกนี่ว่าใช่ไหมนะ
เฮ้ยยิงดิ
ยิงดีแล้วนะเอา
เอาดิโชว์ดิ
โอ้ยดิ้นดิครับ
โอ้ย ดิ้นดิครับ
ดิ้นดิครับโดนดิ
โดนเปล่า
ดิ้นดิครับ
ครับ ดิ้นดิคร
สำเร็จแล้วนะ
ับ
ของจริงว่ะ
ตอนแรก
ไอ้เหี้ยมันนิน
นี่ปลาแรด
บอกนอนๆกันหน่อยดิมันเป็นไงเฮ้ยเป็นไง
ไม่อยากจะยิงมาแสบมือ
ไอ้สัส
นี่ถ้ากูคว้าปืนในแก่งไม่ได้เกิด
นี่ ปลายังชอบตัวเล็กไอ้หีก็ยังชอบเล็กๆอีกนะ
เดี๋ยวนี้ชอบไปใหญ่แล้ว
ยิงไป10 ทีพี่เพิ่งขึ้นมาตัวเดียวเนี่ย
ชอบใหญ่ๆอะไรแบบพวกแม่ค้าอะไรแบบเนี้ยเหรอ แบบเมียคนอื่นเมียอะไรกันเนี้ยเหรอ
ไม่จบ บ้าไม่มีอ่ะ
เมียเขามั่งอะไรเขามั่ง
ไม่มีอ่ะ
ถุงไปไหนนะเมื่อกี้กูว่าถุงมาไปไหนนะ
ห้อยอยู่หน้าแต่
แล้วหยิบถุงมา
นึกว่าจะแน่
ปีสัตว์เลย
ไหนอีกหลายปีไอ้ก๊อฟ แม่ ไอ้ก๊อฟบอกว่ามึงอีกหลายปีอะ
ก็ใช่อะดิต้องฝึกใหม่เดี๋ยวก่อนก๊อฟ
ไอ้
ได้ดิวัดปลายรังได้นะก๊อฟนะ เรียบร้อยค่ะ อดแดก
สาวขึ้นมาไม่ได้เหรอ
งอเลยเฮีย
โอ้เลยอะ <laughs> คดเลยอะ
ปลาแรดครับปลาแรดสุพรรณ
แม่นโข
แม่นโข ผมยังหอกลูกดอกหมอกท่าไม้
นี่
นี่
คดไปเลย
คดไปเลย
ตัวนี้ใหญ่จริงว่ะ
ทีหลังขอแข็งๆหน่อยนะครับ
นี่แค่ขึ้นมาหายใจแล้วเนี่ย
ไปเลี้ยงเลย
เฮ้ยเอา รถไว้ข้างหลังรถไว้ข้างหลังนี่
ก็ไอ้ตัวมัน
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เอฟ มึงมาไหม
ไม่เอาเฮียเลย
อะไรวะ ตาดิ้น ดู โอ้
หมดแล้ว
ไว้เนี้ย
เฮ้ย
แลกกันเอานี่ไป
เหมือนเยี่ยวไอ้เหี้ย
ก็เอาไปสองตัวนะไม่เอาไปขาย
ผมไปก๊อปตั้งที่มา
ไม่จำได้ว่าจำหน้าปลาตัวเองได้
เนี่ยมาทิ้งนี่ไปอ่ะ
โล80เฮ้ยใครได้แรดอ่ะ
โล80 พี่หนุ่ม ครับวันนี้ก็จบไปครับคลิปข้างทางยิงปลาวันนี้มาที่สุพรรณครับผลงานก็นี่ครับ กี่คนวะเนี่ยหลายคน นี่ดูผลงาน ฝากกันด้วยครับผลงานลูกดอกก็หมอกท่าไม้ครับวันนี้เอามาด้วยนี่
ครับผม
แล้วก็
ฝากด้วยครับ
ช่างฟุกครับปืนช่างฟุกของตันฝากไว้ด้วยครับ
นะก๊อฟนะก๊อฟ
ฝากช่องด้วยครับช่องน้าปุ้ยคนตกปลา
นะก๊อฟเพชรบุรี
ฝากด้วยครับนะครับเมียอะไร
นะก๊อฟเพชรบุรีฮะ
เด็กเพชรบุรีเหรอ
หาแต่เรื่อง
ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปกูไปด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ไอเอฟมีประโยชน์แล้ว
ตัวห่างคาด
ใช่เหรอ
ทั้งวันมึงมาเก็บปลาให้เขาแค่เนี้ย
มาแค่นี้พอ มันช่วยถือกล้องไง มาเป็นลูกมือนะเต้วันนี้
นี่โอ้โหของน้าปุ้ย
ยังไงฮะ
จำได้เฮียปลากูยิงอ่ะ
เยอะแยะ